สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty WarZone นะครับวันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวครับคุณผู้ชม โดยที่เราจะมาแบบสนอง need ตัวเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนแบบดูขอเกมนั้นขอเกมนี้ใช่ไหมแต่ว่าส่วนตัวผมยังชอบเกมนี้อยู่นะครับก็เลยเข้ามาอัดตามใจฉันแล้วกันสำหรับวันนี้ครับเราจะมาเล่นในโหมด Battle Royale แบบคนเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่ผมว่าเล่นยากมากๆนะครับยากกว่าการเล่น3คนมากๆเพราะว่าสมมติถ้ามีคนยิงเราเนี่ยตายเลยนะครับแบบคือจบไปเลยนะคือไม่มีโอกาสละนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันยิงกันง่ายแล้วก็เกมมันเร็วใช่ไหมครับตายเร็วมากเอาละครับวันนี้เราจะไป setting อุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ เซตแรกนะครับถ้าเป็นไปได้ผมจะใช้เป็น RAM 7นะฮะก็คือปืนนี้นะครับมันเป็นปืนของจีนใช่ไหมมีคนบอกแล้วก็จะเอาเป็น RPG 7 ไปนะครับส่วนเซตที่2นะครับเป็น SMG นะฮะ เป็น P90 นะครับไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าเราจะได้ด่านในโซนไหนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นด่านในโซนที่แบบกว้างๆเลยเนี่ยเอาเป็น SMG ไปยิงสู้เขาก็ยิงสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยเอามาเป็นJavelin นะฮะอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็น missile นะไว้สลับล็อกเป้านะครับก็คือถ้าเป็นพวกรถยนต์หรือว่าอะไรที่เคลื่อนที่มันก็จะล็อกตรงนั้นไว้เลยนะครับส่วนถ้าอยากให้ยิงไปตรงนั้นเลยก็ต้องรอนิดนึงนะฮะ ก็โอเคครับเซตประมาณนี้หวังว่าวันนี้เราจะได้แชมป์กันนะครับแล้วก็คลิปนี้จะดูจริงจังมากๆนะครับผมจะนิ่งๆแล้วก็พยายามเอาชนะให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับพยายามนะครับมันต้องพยายามจริงๆนะครับไป let's go เอาละครับ ไม่ได้เห็นเครื่องบินนี้มานานมากเลยนะครับ ก็ หวังว่าเราจะเป็นแชมป์ได้ในการเล่นโซโล่นะครับเพราะว่ามันยากมาก คือคนที่เล่นในคอนโซลนะครับหรือว่า PS4 หรือว่า Xbox เนี่ยจะมี Aim Assist นะครับและ Aim Assist เนี่ยเล็งอย่างกับ Aimbot เลยนะครับเรียกได้ว่าทุกคนต่อให้เล่นจอยก็ยิงแม่นนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่ต้องท้าทายพอสมควรนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับ แถวนี้มีแต่แบบ เล่นยากๆเราจะเล่นไปที่ Boneyard แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะ ไป เราจะเล่นในที่โล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกตึกเนี่ยเราจะเล่นยากนะเพราะว่ามันจะแคมป์กันหลายจุดหลายเหลี่ยมเหลี่ยมซิก นะเหลี่ยมซิก ภาษาอังกฤษคือ hexagon เย็ดเค อันนั้นสวัสดีจ้า ว้าว นี่ครับมีคนลงด้วย มีคนลงด้วย ไม่มีปืนเลยเหรอ ปืนน่าจะอยู่ในนี้นะครับคุณผู้ชม ชีพ ค่อยน่าสนใจหน่อย ใส่ก่อน ต้องระวังนะพวกนี้แม่งมาแบบ จู่ๆมันจะมาเข้ามาคุณผู้ชมเห็นไหม มันไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แล้วมันไปไหนวะ หยองเลยกู อ๋ออยู่นู่น ตามดิครับ เฮียแม่งรู้ด้วยพี่ก็รู้เฮ้ย เดี๋ยวเปิด ยิงแล้วต้องรีบเปลี่ยนจุดนะครับ โอ้ แม่งรู้ได้ไงว่าเราตะกดต่อยตามมาวะ รู้เยอะไอ้พวกนี้ ชิบหายแล้วแบบ ยิงแบบวูบเดียวคือ ลงไปกองนอนกับพื้นเลยนะเฮ้ยตรงนี้มี ลูกซองคุณผู้ชม โอเคเอาไว้ใดบ้าน เมื่อกี้มีคนลงแถวนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่า หายไปไหนหมดแล้ววะ ตังก็หายากนะครับโหมดนี้ โอ้โห ใครไม่เอาเครื่องบินมายิงกันแล้ววะ ตอนนี้เรามีปืนลูกซอง กับ ชิป เราเก็บภารกิจนะครับในการฆ่ามันแล้วกันนะฮะ เราจะไปฆ่ามันครับคุณผู้ชม ตรงนี้อยู่เปล่าวะ โอเคมีกล่อง มีคนโดดลงมาใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชม ใครแม่งเพิ่งลงวะ เนี่ย มีคนเพิ่งลงมาด้วยนะ กล่องแม่งเยอะมาก มันก็รู้ตัวเหมือนกันนะว่าเรามาหามัน แต่มันอยู่ไหนวะ
Enemy personal radar overhead.
ผมกลัวมาก อยู่ข้างหลังเราวะ อยู่ทางนู้นแนบ ไม่วิ่งด้วย เฮ้ยมันวิ่งอยู่นี่หว่าอ๋อเจอแล้ว เจอมึงแล้วไอ้เมื่อกี้แน่นอน อยู่ตรงนั้นนะฮะคุณผู้ชมอยู่ในเครื่องบิน เราจะเอาลูกซองไปยัดมันเลย ได้ครับหนึ่งตัว ใครแม่งยิงมาวะ มันจะรอมันมานะ ใคร มีตุ๋ยในตุ๋ยอีกทีนึงอะ แตกไปดิ ตุ๋ยในตุ๋ยเหรอ ต้องโดน <laughs> พวกนี้ต้องโดนลูกซอง โอเคเยี่ยม เฮ้ย ใครแม่งมาอีก ปล่อยมาแนบเราจะไม่ยุ่ง โอ้โหแม่งตุ๋ยในตุ๋ยแล้วก็ได้ตุ๋ยอีกทีหนึ่ง แค่ แถวนี้แม่งโคตรเยอะ เหลี่ยมจัดเดี๋ยวผมหาร้านก่อนนะฮะ เงินเราเยอะจัดนะฮะแต่ว่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ไปร้านค้าก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมายิงเราเลยนะ สู้ไม่ได้ใครแม่งกระโดดร่มมาตรงนู้น คุณผู้ชมเห็นไหม มันเพิ่งโดดร่มมาเลยนะครับ ของก็ เยอะเกินความจำเป็น โอเค กล่องอยู่ตรงนี้นะครับ โหลดเอา โยนทิ้งนะฮะแล้วก็
Friendly drop bag headed your way.
เราใช้ UAV กดเลยดีป่ะวะ เดี๋ยวเปลี่ยนของก่อนนะ เปลี่ยนของก่อนนะSMG แล้วก็เราจะเอาอันนี้ออกไปก่อนนะฮะ ตรงดาวนะครับตัวหนึ่ง กำลังวิ่งมาหาเราด้วย ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยนะครับกำลังวิ่งมาคุณผู้ชมเห็นไหม อยู่ตรงนู้นนะครับ อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ย เอาเรื่อง
Be advised, UAV is bingo fuel.
ไม่ไหวไม่ ไหวไม่ไหว
RTB for resupply.
เฮ้ยมันจะเอารถมาชนว่ะ โอ้โหเจ้าพี่แกจะเอารถมาชน วิ่งหนีก่อนนะจ๊ะ ไม่อยู่เลย <laughs> ไม่สู้ครับเป็นคนไม่สู้คนเราต้องสู้ระยะประชิด พอสมควรนะฮะ เสียงอะไรวะกลัวไปหมดเลย <laughs> ตอนนี้หลอนไปหมดเลยนะต้องฟังเสียงดีๆนะครับกลัวมาก
Enemy personal radar overhead.
ใครแม่งใช้ personal radar เราจะเก็บ นักล่าไปอีกแล้วกัน ชึบ เฮ้ยใครแม่งขี่รถมา แม่งขี่รถมาคุณผู้ชม เฮ้ยรู้ได้ไงวะ What the fuck โอ้โหเล็งรอเลย โอ้ my god พี่แกรู้ได้อย่างไร
Now, fight to earn redeployment.
ฮัลโหล ไม่เป็นไรครับเราจะมีโอกาสที่สอง การดวล เฮ้ยแม่งเกิน
You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done.
โอ้ได้ แม็กนัมด้วย เราเล่นแบบใจเย็นนะครับ
Beat them down or capture the objective.
เออ
Them no mercy.
ได้จับเว้ย
Stand by for redeployment.
แม่งเอ้ยเมื่อกี้ตายตรงไหนวะโอ้เราตายคนละที่เลยนะครับ เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่เลยเราตายตรงนู้นนะครับตรงแต่แถวโบนยาร์ด เพราะนั้นเราจะ drop ลงไปแต่แถวตรงนี้แล้วกันนะ มีคนอยู่ด้วย มีเจ้าถิ่น ตรงนี้มีเจ้าถิ่นครับ แม่มี RPG ชิบหายแล้วแม่งตรงนี้มีคนรู้ไปแล้ว แต่เมื่อกี้มันไม่น่ารู้นะครับคือพี่แกวิ่งมาแบบ แกไม่ได้เปิด UAV เลยนะครับไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มีกล่อง airdrop drop มาตรงนี้ ขอหน่อยเว้ย ขอของฟรีหน่อย ชิป ไปละ กูไปละ <laughs> กูไปละ เก็บปั๊บไปเลยครับ ไม่คิดที่จะอยู่ แถวนี้มีคนขับฮอด้วยเนี่ย เก็บมาแป๊บ อ้าวรู้เยอะ อันนี้รู้เยอะ ขับฮอมา ดาวครับ มีชุบตัวเองเหรอ มีชุบตัวเองนะฮะอุ้ยแบกเงินก้อนโตด้วย แป๊บแป๊บแป๊บหลบก่อนหลบก่อน ยิงหนึ่งคนมันต้องมาอีกคนครับ ขอไปช้อปปิ้งหน่อยแล้วกัน นะขอไปช้อปปิ้งก่อนอุ้ยตอนนี้เราอยู่นอกวงด้วยชิบหายแล้ว ขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนขึ้นก่อน ชิบ วงบีบนะครับ ร้านค้าอยู่ตรงไหนวะ ฮัลโหลร้านค้าอ๋ออยู่นี่ ชิปเราจะใช้ UAV ใช้2อัน แล้วก็ โอ้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ใครแม่งอยู่ตรงนี้วะ โอ้มันอยู่ข้างล่างแล้วนะครับเนียนอยู่ เฮ้ยมีไฟ ล็อก โอ้ยเส้นจะแดงผ่าแปด
Advise, UAV is bingo fuel.
มึงเอาวิไซมายิงกูเลยเหรอ ผมว่า ผมจะมาแคมป์ตรงนี้นะครับ เพื่อถามว่าเพื่ออะไร ผมว่าแม่งปลอดภัยเว้ย คือตอนนี้ครับคุณผู้ชม ผม อยู่ข้างร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ แล้วผมก็วางระเบิดตรงนั้นไว้ <laughs> คือถ้าใครมาซื้อของตอนนี้บอมแน่ นะครับผมรับประกันว่าบอมแน่นอน เพราะว่าตังค์ผมเหลือ0 บาท <laughs> ไม่เหลือเลยเอางี้ดีกว่า คือถ้ามันมาเราได้ยินแน่ครับ คนก็เหลือ น้อยเหลือเกิน เฮ้ย โอ้เจวลิน ย้อยมา ย้อยไปลงตรงนั้นซะด้วย เฮ้ย หน้ากูเลยนี่หว่า ฮึบ วู้ อยู่ข้างๆ
Back to work.
ได้อยู่ โอ้มันนอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย เชี่ย ได้อยู่ครับคุณผู้ชม แล้วมึงเห็นกันได้ยังไงวะ สายตามึงนี่ดีจังเลย เชื่อมาเลยนะครับให้เอาตังค์มาดิ มี heartbeat sensor เฮ้ย แจ่มอยู่นะ โอ้ดู M4 มันแต่งมาแบบ ยิงเป็น snipe แน่ครับ วงไปไหนเนี่ยโอ้โหวงไปอย่างไกลเลยเดี๋ยวก่อน แต่เรามีรถบรรทุกนะครับใกล้ๆ ใครมันติชมติชมเลยตรงนั้นมีฮอบินอยู่ด้วยนะ เล่นฮอวะเพื่อน ผมว่านะเดี๋ยวซื้อ เกาะไปเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม เกาะนะครับ 1,500 ครับ
I can drive.
1,500 อ่าฮะแล้วรถบรรทุกนี่มัน สะเทินน้ำสะเทินบกอยู่ละ
Gear located.
เราจะไปแบบ หนาๆนี่แหละ <laughs> ไปแบบหนาๆเอ้ยลืมซื้อ UAV นี่หว่าโอ้ตายละ ลืมซื้อครับ สามี UAV ไม่เปิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปร้าน ขวานี้ ปึ๊บ รถแม่งไปทุกที่จริงๆรถ <laughs> ข้ามสะพานมาได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะได้ก็ได้วะ ผมไม่เชื่อแล้วนะว่าแถวนี้ไม่มีคน มันต้องมีครับ ผมว่ามันต้องมีไป จอดรถบังไว้แป๊บ UAV โอเค เปิด
Requesting recon.
โหเอ้ยไม่มีว่ะดี
Vendor located. I can drive.
ผมหนีครับผมหนีวงก่อนนะ ไม่ไหวนะครับแถวนี้ เล่นยากลำบากเหลือเข็น มานี้ก่อนจ้า โอเค จอดบนนี้นะครับแล้ว ก็
UAV is out of fuel. Returning to resupply.
เราจะ อยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ เอาชัวร์ จริงๆผมกลัวอะไรที่สุดรู้ป่ะ ผมกลัวสไนเข้าหัวครับแต่ว่า ถ้าสไนเข้าหัวเราก็ชุบได้ เดี๋ยวนะวางแผนกัน ตรงนี้ จะเป็นโซนฟาร์มทั้งหมด นะเป็นโซนฟาร์มตรงนี้จะเป็นเหมือง ตรงนี้คุก ถ้าจะให้ดีเราควรไปเล่นแถวๆนี้เอ้ยตรงนี้รถขยับผู้ชมเห็นไหมตรงนี้รถขยับได้ ใครแม่งยิงกันรัวเลยวะ เฮ้ย อย่ามานะลูก
Gas is inbound. Marking new safe zone.
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเราเลยนี่หว่า ใช่ครับมันอยู่แถวนี้ฮะ เสียงเหมือนมาจากบนเครน ผมว่าใช่ว่ะ จริงเฮ้ยนี่ไง ได้อยู่
Enemy UAV overhead.
ปืนนิ่งๆกิ๊บ ใครยิงปืนก่อนคนนั้นแพ้ครับ <laughs> บอกเลยใครยิงปืนก่อนคนนั้นแพ้เว้ย จะมาจากหลังไหมเนี่ย ข้างหลังนี้น่าจะติดวงแล้วนะฮะ โอเค
Gas is moving.
ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ได้ละ แต่ใจก็อยากได้ตังค์มานะเฮ้ยคน เฮ้ยดาวว่ะแต่ว่า มันมีชุบตัวเองอะ โดนน่ะแต่มันไม่ตาย เชยมึงดวงดีจังวะ ดันทะลึ่งเกิดมาแล้วมึงกระดิบกระดิบกระดิบมาทำไมแทนที่จะหลบอยู่นั้นนะครับ ปรับกล้องกัน จักกระสุนให้พร้อม โอเค ครับ
I can drive.
ตึงมากเหลือ16คนนะครับตอนนี้ ตรงนี้ผมคิดว่า ผมจะหักรถไว้แบบนี้ ดีไหม ถ้าเกิดมีอะไรมาก็ วัดดวงวัดกรรมกันแล้วกันนะครับ ใครมันยิงอะไรปุ้มบรึมบรึมตรงแถวนั้น เฮ้ย มีจากตรงนั้นวิ่งเข้าวงมา เดี๋ยวมันก็ต้องไปตรงนั้นแน่นอน
Gas is closing in.
โอเค
Relocating the safe zone.
แก๊สโคลสละ โหแสดงว่ามันอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า เอาไงดีวะครับคุณผู้ชม วงมาทางเรานะฮะ
Drop back on the way.
วงมาทางเรา เราสามารถเล่นอาคารนี้ได้ เฮ้ย ได้อยู่ หลบ ต้องขี้แคมป์หน่อยโลก ต้องขี้แคมป์หน่อยนะฮะ โอ้โหวิ่ง วิ่งกันเต็มเลยว่ะ มันจะมาตึกเดียวกับเราเหรอ ถ้าใช่นี่แย่เลยนะ มันน่าจะอยู่ตึกเดียวกับเรานะ ที่เราคิด
You're losing ground.
เดี๋ยวเราเล่นนอกโซนดีกว่า ตรงนั้นตึกนั้นใช่ไหม โอเค เราจะเล่นแถวๆนี้นั่นคนปะวะไม่ใช่ เฮ้ยคน
Less than 10 remain. Now.
ตายไปดิ โอ้โหใครแม่งยิงกันโคตรเดือด แป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มันเดือด งัดกล้องมาใช้กัน ยิงเลยกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มผมกลัวไอ้บ้านนั่นที่สุดเลยเว้ย บ้านซ้ายนะครับ เอาละวงเริ่มบีบแล้ว คือวงเกมนี้เราสามารถยิงไล่ได้นะเพราะว่าวง แรงแบบแรงมากนะครับแรงตั้งแต่เลเวลแรกเลย
You've got gas inbound. Safe zone.
แต่ผมว่ามีรถบรรทุกไว้มันอุ่นใจนะ ผมขอเอา เข้าไปแล้วกัน ผมขอเอาเข้ามานะครับ ให้แบบมีช่องเล่น
Gas is moving.
ตรงนี้แล้วกันโอเค เชี่ย ทางซ้ายนี่ก็เสียว ทางขวานี่ก็เสียวเสียว เสียวทุกทางอะ่ะ บอกเลยตอนนี้ กระสุนก็ เหลือน้อยเอามากๆนะครับ คือผมอยากจะวิ่งไปเอา loadout มากแล้วก็เปลี่ยนเป็น submachine gun เว้ยก็คือปืนกลเบา เพราะว่า ปืนกลผมจะหมดแล้วอะแต่ก็ได้อยู่มั้ง ตั้ง50นัดเลยนะ
Gas is closing in.
6คน สุดท้ายนะครับ
Relocating the safe zone.
6คนสุดท้ายโอเค ผมว่าได้อยู่แหละ จริง เฮ้ย วิ ดีนะหลบทัน ซักก่อน ใครแม่งยิงเลยมา
Less than 5 remain standing. Gas is inbound.
โอ้ย ไอ้เชี่ยมึงมาจากข้างหลังได้ยังไง
5 remain. You are close to victory.
โอ้โหมึงรอมานานแล้ว
Return to base for debrief.
เชี่ยมึงรอมานานแล้วไอ้สัส ไอ้เด็กเชี่ย <laughs> นอนมารอมานานแล้วเว้ยโอ้ยอมก็ยอมว่า12คิวเหรอ ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรออุ้ย เอ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าเฮ้ยมันมีตื่นมันมีตื่นมันมีตื่น มันมีตื่นไอ้กวกซ้ำ ฆ่ามันเลยฆ่ามัน โอเคคุณผู้ชมครับแค่นี้ก็สะใจเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมึงรู้ได้ยังไงเนี่ย นายรู้ได้อย่างไร เอาแพ้เอาไอ้นั่นแชมป์เลย <laughs> นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า ผมว่าคุณยิง เอาไปแดก